คลิปนี้เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube หรือคนที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าฉันจะทำดีไหม หรือคนที่ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วยังลังเลไม่มั่นใจ คนที่ทำมานานๆแล้วแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถมาลองทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็ค้นหาตัวตนของเรานะครับสำหรับการที่จะเข้ามาทำ YouTube คลิปนี้จะเน้นเป็นการพูดคุยและแชร์ประสบการณ์เป็นหลัก และไม่สามารถตัดสินคุณผู้ฟังได้นะครับ คุณจะต้องพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ตัวตนของเรา เพราะมีแค่เราเท่านั้นนะครับที่รู้จักตัวเอง ความสามารถหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ได้ดีที่สุดนะครับก็คือตัวเรานะครับ ก่อนที่คุณจะทำช่องนะครับหรือว่าทำช่องมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยากจังหรือทำไปแล้วมันใช่ไหมเนี่ยผมอยากให้คุณลองวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเราคนที่ทำคลิปเนี่ยคือใครและมีความสามารถอะไร พยายามมองให้เป็นจริงเราอาจจะยังไม่เก่งเรื่องนี้ แต่เรารู้แล้วว่าเรากำลังฝึกเรื่องนี้อยู่ และเรากำลังจะก้าวไปสู่ในเรื่องเรื่องนั้นสำหรับคนที่เข้ามาทำคลิปนะครับหรือคนที่อยากเป็น content creator เนี่ยจริงๆผมแยกออกไว้เป็น สอง หมวดหลักๆ เลยว่าคุณมีความเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ไหมหรือว่าคุณเป็นคนที่ทำคลิป หรือจริงๆ คุณอาจจะเป็นทั้งสองคนนี้เลยก็ได้คำว่าคนที่เป็น star เนี่ยฟังแล้วมันดูน่าอิจฉานะครับ แต่มันน้อยคนมากๆนะที่จะเป็นคนเนี้ยผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เรานั่งกินข้าวผัดกะเพราจะมีคนสนใจคุณและอยากจะดูคุณนั่งกินข้าวผัดกะเพราไหมครับ ถ้ามีนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็น star ก็ได้ เพราะว่าไอ้ข้าวผัดกะเพราเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ basic ทั่วไปนะครับที่ใครๆก็ทำได้ ถ้าคุณไม่มีความเป็น star นะครับตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องมาโฟกัสในเรื่องของการเป็น content creator นะครับหรือคนที่สร้างคอนเทนต์นะครับคนที่คิดคอนเทนต์สมมตินะครับว่าเปลี่ยนกันเรากินข้าวผัดกะเพราเราคงไม่มีใครมาสนใจเราหรอกเราก็ต้องกินอย่างอื่นนะครับที่มันดูน่าสนใจ เช่นบุฟเฟ่ เอ็ม เค ตอนนี้ที่กำลังดังหรือไปกินเป็ดย่างที่ร้านตีน้อย มันก็จะเริ่มมีความเป็นคอนเทนต์อยู่ในนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความเป็น star แล้วคุณก็ยังไปกินสุกี้ตีน้อยที่เน้นเป็ดย่างเพิ่งออกใหม่นะครับหรือว่าเป็น เอ็ม เค แบบบุฟเฟ่ที่เข้ามาตีตลาดตีน้อยฟูดตุ้มก็จะยิ่งทำให้คุณเนี่ยยิ่งได้รับความสนใจมากๆ เมื่อเราสามารถประเมินเบื้องต้นได้แล้วนะครับว่าเราคือใครเราก็อาจจะทำให้คอนเทนต์เนี่ยมันถูกทางได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้ในอีก สาม เดือนคอนเทนต์ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เก่าแล้วนะเราอาจจะต้องมีคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็ได้ เรื่องนี้กำลังจะบอกว่าอาจเป็นจุดพลาดใหญ่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มทำคลิปนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการทำ Vlog Lifestyle อ่า <laughs> เราก็อาจจะต้องมาดูนะครับว่าถ้าเราทำเรื่องที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยใครที่อยากจะดูไลฟ์สไตล์ของเรา คนนั้นคือใคร ในเรื่องของการค้นหาตัวตนนะครับ เราอาจจะต้องมาลองคิดก่อนว่าเนี่ยเรามีความสนใจในเรื่องไหนนะครับ หรือว่ามีความสามารถเรื่องไหน หรือว่ามีความชำนาญในเรื่องอะไร แล้วค่อยจับประเด็นที่เรามีอยู่นะครับ เปรียบเทียบแบบนี้นะครับ เหมือนเราเปิดตู้เย็น เอ ดมีวัตถุดิบอะไรบ้างอยู่ในตู้เย็น แล้วเราค่อยเอามาประกอบอาหารจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเลือกทำในสิ่งที่มันไม่มีอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าคุณต้องออกเดินทางไปซื้อมันมาใหม่ อาจจะต้องเสียเงินนะครับ เสียเวลาในการเดินทาง อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆนะ เราอาจจะไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความสามารถอะไรนะครับ ที่เหลือก็คือการโยนเข้ามาสร้างคอนเทนต์ในส่วนนี้นะครับ จะทำยังไงจะ create แบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่ไอเดียแล้วก็จินตนาการของแต่ละคน ผมอยากเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ วิชาการในโรงเรียน คณิตศาสตร์ ภาษาไทย เอาจริงก็ทุกวิชาครับ <laughs> มันก็น่าเบื่อ แต่ก็จะมีครูบางคนนะครับที่เรามักจะเห็นตามโลกออนไลน์เนาะเขามีความสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งน่าเบื่อนะครับให้กลายเป็นเรื่องสนุก Yeah this is a key <laughs> มันคือคอนเทนต์ครับ มันคือแบบเขาจะเปลี่ยนองค์ความรู้ตรงนี้ยังไงให้มันกลายเป็นคอนเทนต์ให้น่าสนใจได้ เพราะเราสามารถคิดได้แล้วนะครับว่าเราจะไปเส้นทางไหนนะครับหรือว่าอยากจะไปแนวทางไหน แล้วเราค่อยเข้ามาดูว่าแล้วเราจะทำคอนเทนต์ยังไง แต่สำหรับบางคนนะมีความสามารถหลากหลาย มีไอเดียหลากหลาย หรือว่ามีเรื่องที่สามารถทำได้หลายเรื่อง ผมอยากจะให้ลองประเมินนะครับจากสิ่งที่เราชอบก่อนก็ได้นะแล้วเรื่องไหนล่ะที่เราชอบมันที่สุดเพราะว่าเราจะต้องทำเรื่องนั้นซ้ำๆทีๆและทำไปเรื่อยๆเผลอๆจะต้องทำไปตลอดเลยก็ได้ ถ้าเราอยู่กับสิ่งนี้แล้วมันสนุกนะครับแล้วมันคือตัวตนของเราเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ถ้าแบบเฮ้ยมันมีหลายเรื่องจริงๆเราเลือกไม่ถูกเลยนะครับเรามาเลือกสิ่งที่น่าจะได้ยอดวิวเยอะที่สุดด้วยดีกว่าไหมเริ่มต้นจากการศึกษากลุ่มเป้าหมายนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาจะมาดูคลิปเราใครนะครับแล้วก็มันมีขนาดตลาดที่เขาดูคลิปประเภทนี้มากน้อยแค่ไหนวิธีการมันง่ายมากเลยครับไปดูว่าช่องเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเนี่ยเขามียอดวิวเฉลี่ยเท่าไหร่ลองไปเฉลี่ยคลิปล่าสุดนะครับอย่าไปดูคลิปเมื่อสามปีที่แล้วหรือห้าปีที่แล้วให้ดูคลิปล่าสุดนะครับอาจจะสักสิบคลิปหรือยี่สิบคลิปของเขาหรือว่าคลิปในปีนี้ของเขาเนี่ยมันมียอดวิวเฉลี่ยเท่าไหร่เราก็จะพอรู้ขนาดของคนดูนะครับว่าเฮ้ยไอคอนเทนต์ประเภทนี้มันมีคนดูอยู่ประมาณกี่คนกี่วิวเราก็จะพอมาประเมินได้นะครับว่าไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคุ้มค่าไหมเพราะอันนั้นเขาคือช่องเบอร์หนึ่งแล้วไงสำหรับเราเราอาจจะไปแย่ง Market Share จากเขาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือจะแซงเขาขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็น่าจะเป็น maximum ของยอดวิวตรงนั้นแล้วก็ได้นะครับอันนี้แบบคิดแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับไม่ต้องแบบไปคิดเยอะจุดพลาดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่ไวรัลเราอาจจะเอามาตัดสินไม่ได้นะครับเพราะว่า YouTube มันเป็นเกมยาวนะครับเพื่อนๆมันจะต้องดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยอดวิวที่มัน stable จริงๆเนี่ยมันมันเท่าไหร่ทีนี้จะลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับผมจะแค่แบบแตะไว้นิดเดียวคือการคำนวณรายได้ต่อยอดวิวนะครับแล้วเราจะสามารถประเมินได้ว่าต้นทุนของคลิปเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้นะครับเหมาะมากๆกับคนที่อยากจะทำสายท่องเที่ยวหรือ ที่จะต้องออกจากบ้านไปเนี่ยผมคิดว่ามันมีราคาที่จะต้องจ่ายอยู่นะครับอันนี้อาจจะต้องลองไปคำนวณว่าต้นทุนประมาณเนี้ยสมมติในการทำคลิปคลิปนึงเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเราเนี่ยจะต้องได้ยอดวิวกี่วิวในการที่จะได้อีต้นทุนตรงนี้กลับคืนมาโดยส่วนตัวนะเวลาออกจากบ้านนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวไปห้างไปกินข้าวหรือไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าออกไปครั้งนึงเนี่ยมันน่าจะเหยียบพันนะครับยิ่งถ้าไปเที่ยวเนี่ยเผลอๆมันเกือบหมื่นเลยครับเราก็ไม่ได้แบบกินของแพงหรือพักที่แพงนะครับผมแบบพัก rate ธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นประหยัดมากแบบกลางๆนะก็ยังรู้สึกว่าโหต้นทุนมันสูงมากๆนะถ้าผมจะต้องไปทำคลิปท่องเที่ยวผมเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะสามารถรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีต้นทุนที่สูงมากๆสำหรับผมนะเปรียบเทียบกับช่องนี้เลยก็ได้ผมแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมครับผมแชร์ไอเดียแม้ว่าจำนวนยอดวิวเนี่ยมันจะน้อยนะครับเมื่อเทียบกับคลิปแนวบันเทิงหรือคลิปแนว vlog ท่องเที่ยวผมลอง max สุดของยอดวิวนะผมไปลองดูเฉลี่ยมานะมันก็จะอยู่ประมาณหลักพันกับหลักหมื่นต้นๆนะผมคิดว่ามันก็เป็นยอดวิวที่ค่อนข้างสูงแล้วนะสำหรับช่องนี้แนวนี้แต่ด้วยความที่ผมแชร์ประสบการณ์นะครับเป็นการแชร์ไอเดียแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะนอกจากแรงงานของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมได้มาหนึ่งร้อยบาทผมก็คือเก็บเข้ามาหนึ่งร้อยบาทเลยอันนี้แบบคิดแบบยังไม่ได้หักภาษีนะไอเรื่องของภาษีก็ไปอีกเรื่องนึงการคำนวณรายได้ต่อยอดวิวก็เป็นเรื่องนึงนะครับที่ผมคิดว่าถ้าเราสามารถรู้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถประเมินความเป็นไปได้ในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี passion ในการทำก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาสนใจตรงนี้มากนักนะครับเพราะนั่นคือ passion ไงฮะมันอาจจะทำให้คุณไปไกลได้มากกว่าที่คิดก็ได้การคิดหลายๆเรื่องการคิดทุกอย่างบางทีมันก็มาบล็อกการเติบโตของเรานะครับแต่การที่ไม่คิดอะไรเลย <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันนะครับสำหรับการคำนวณก็จะค่อนข้างง่ายคิดแบบกลมๆได้เลยนะครับถ้าเป็นคลิปยาวนะผมไม่ได้พูดถึงคลิปสั้นนะครับให้คิด อาร์ พี เอ็ม ต่อยอดวิวนะให้คุณคิดเฉลี่ยสักยี่สิบบาทเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นค่ามาตรฐานที่พอจะเป็นไปได้สำหรับบางช่องอาจจะเยอะกว่านี้หรือบางช่องอาจจะน้อยกว่านี้ให้เฉลี่ยไว้สักยี่สิบบาทก่อนก็ได้นะครับวิธีการง่ายมากเลยนะครับถ้าเราทำยอดวิวได้ หนึ่งแสนวิวคิดว่า หนึ่งแสนวิวทำง่ายไหมครับ หนึ่งแสนวิวนะครับแล้วเราก็หาร หนึ่งพัน เลยครับหาร หนึ่งพัน ตึ้งตึ้งตึ้งนี่นะครับหาร หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยถ้าเราคิดว่าเราจะทำยอดวิวได้ หนึ่งแสนนะครับแล้วก็ให้เอาไปหาร หนึ่งพัน เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็คูณยี่สิบบาทเราก็จะได้เงินประมาณ สองพัน บาทนะครับต่อยอดวิว หนึ่งแสน สมมุติว่าผมออกทริปท่องเที่ยวทำ vlog นะครับคลิปหนึ่งเดินทางท่องเที่ยวค่าน้ำมันค่ากินค่าที่พักเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ผมน่าจะแบบเกิน ห้าพัน แล้วผมทำได้ยอดวิว หนึ่งแสน อย่างเงี้ยก็เท่ากับผมขาดทุนละ สามพัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคลิปนี้จะหยุดอยู่ที่ หนึ่งแสน หรือเปล่ามันอาจจะไปแบบล้านหนึ่งก็ได้อะเราก็ฝันไปก่อนฝันฝันไปแต่ให้รู้ว่าเออความจริงมันแบบนี้นะที่เหลือก็อยู่ที่เราและว่าเราจะประเมินตัวเองอย่างไรท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครรู้จักตัวเราเท่าเรานะครับเราจะ สามารถประเมินตัวเองได้นะว่าเฮ้ยที่จริงแล้วเนี่ยเรามีศักยภาพนะในการที่จะแบบทำมันได้ดีจริง ๆ หรือถ้าเกิดเราชอบท่องเที่ยวจริง ๆ นะ เราอาจจะเป็นในลักษณะของทำคอนเทนต์เที่ยวแบบประหยัดก็ได้ ผมเห็นบางคอนเทนต์นะครับเที่ยวในงบ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ยเราไปแบบ สอง วัน สาม วันอย่างเงี้ยโหจริง ๆ แบบสุดยอดมากผมเองทำไม่ได้ <laughs> ผมคิดว่าทุกคนก็มีความฝันในแบบของตัวเองเนาะแต่ทีนี้ความจริงมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ง่ายนะทุกคนแต่ในส่วนของผมเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันอยู่ได้นะในระดับกลางๆนะครับที่ไม่ได้เป็นเบอร์ต้นๆนะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเรียกได้แล้วนะครับผมคิดว่าผมเรียกตัวเองได้แล้วว่าเป็นยูทูบเบอร์เป็น content creator นะครับเพราะว่าเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้ของผมมาจากในส่วนของ YouTube Facebook TikTok มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการที่ลองพิจารณาดูสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะ ผมคิดว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับเราอาจจะต้องดูว่าคอนเทนต์ของเรากลุ่มที่เขาดูคลิปของเราเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมเปรียบเทียบแบบนี้นะครับผมทำคลิปคลิปนึงเนี่ยแต่ว่าผมเอาไปลงทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลย มี Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับยอดวิวที่ดีที่สุดคือ TikTok ครับคนดูของผมอยู่ใน TikTok เยอะที่สุดนะครับรองลงมาคือ YouTube นะครับส่วน Facebook เนี่ยเอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้แย่นะแต่แต่มันก็ถือว่าแบบไม่ได้ดีครับ <laughs> แต่สำหรับช่องนี้นะ ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงแพลตฟอร์มอื่นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าช่องนี้กำลังคุยกันถึงเรื่องคลิป YouTube เป็นหลักเลย นั่นหมายความว่ากลุ่มเป้าหมายใหญ่ของผมอยู่ใน YouTube ครับ คิดได้กังวลได้ไม่มั่นใจได้นะครับ แต่อย่าลืมลงมือทำนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีพื้นที่สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อย แต่จุดของเราอยู่ตรงไหนกันแน่ และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมีประสบการณ์แบบไหนหรืออยากจะแชร์เรื่องราวแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ